เริ่มเลยนะคะ
เริ่มจะไป
อ่ะเริ่มครับสำหรับโปรเจกต์นี้ครับ เพียงสิบตาค่ะล้มลุกคลุกคลานผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรทุกวันวันนี้มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับ
อ่าจริงๆแล้วก็มีแต่บางคนก็ได้ข่าวมาก็มาว่าผมว่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ค่อยสนใจนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมันเป็นสิ่งที่ผมก็เอากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาติชมมาอันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกดีนะที่เขาติชมอะไรผมมาเงี้ยผมก็รับรับฟังไว้แล้วก็อยากให้ สิ่งที่ผมทำเนี่ยกลับไปให้เขาเห็นว่าผมตั้งใจทำแค่ไหนสิ่งที่มันผ่านมามันมันมันก็จะจะทำให้เราอ่ะ รู้สึกว่าเราอ่ะจะต้องต้องพัฒนาตัวเอง มากกว่านี้อันนี้คือสิ่งติชมมาเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดผิดไปคือเขาติชมมาอันนี้ผมก็อยากให้มันมันดีขึ้นมากกว่านี้ในส่วนของเรื่องงานมันอาจจะมีขรุขระบ้างเพราะเนื่องจากระยะเวลาที่ที่เราใช้ถ่ายจริงๆอ่ะมันแค่สิบ สิบเจ็ดคิวแต่ตอนเนี้ยคือผมปาไปเจ็ดเดือนแล้วเพราะมันติดช่วงหน้าฝน ปีนี้ฝนตกหนักมากพอจะออกกองวางเบรกดาวน์ไว้ปุ๊บ สมัยนี้มันมันดูดูได้ครับว่าอากาศมันเป็นยังไงผมก็เลยต้องยกกองตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคสำหรับซีรีส์เรื่องเพียงสิบตาแต่พอหลังจากนั้นมามันก็ smooth ขึ้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับก็
หยิบนวนิยายสิบห้าล้านวิวมาทำกดดันไหมคะ
ครับ ต้องถามคนนี้เขาว่าเขากดดันไหมว่าผมมาคุยกับเขาเขาก็ เขาก็รู้สึกต้องต้องน้อยต้องตอบว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ถามว่ากดดันไหมก็ไม่ไม่ได้กดดันอะไรอะค่ะก็รู้สึกว่ามันพอเราอ่านเนื้อเรื่องแล้วว่านิยายมันมันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมันก็เหมาะแล้วที่จะหยิบมาทำเป็นซีรีส์อะค่ะแล้วก็ด้วยผลงานของพี่ต้นที่เคยทำมาในเรื่องของไอหลงไหนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็มั่นใจแล้วก็ทีมงานทุกคนพี่ชาติหรือรวมถึงตัวนักแสดงพวกนี้ค่ะเราก็รู้สึกว่ามันมันเข้ามันแมทช์แล้วก็มันมันตรงเวลาค่ะมันเหมาะแล้วที่จะต้องหยิบมาทำในตอนนี้ค่ะ
การคัดเลือกนักแสดง
ครับ
พี่ชัด
คุณชัดตอบได้ casting cast นี้มาอย่างไงครับ
เออ
เอ่อ casting นักแสดงนะครับแทบจะหมดฟ้าพักแผ่นดินล้วงลงไปในใต้สมุทรเลยครับเพราะว่าเรียกมาเยอะมากแล้วก็ น้องๆทุกท่านน่ารักครับเพราะว่าเราบอกแล้วว่าในการทำงานเนาะเราก็ต้องให้ผู้กำกับโอเค เราเป็น casting เนี่ยเป็นฝ่ายนำเสนอแล้วที่สำคัญเหมือนที่ทราบนะฮะเรื่องเคมีเนี่ยมันยากมากกว่าเราจะหาเคมีกว่าจะปรับเคมีให้แต่ละท่านเนี่ยเข้ากันแต่พอ มัน พบคู่แล้วดูแล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช่ครับเพราะว่าทั้งคนเขียนบทและนักเขียนนิยายทุกคน happy หมดเลยครับในการที่เราเลือกน้องๆมารับในแต่ละบท
อ่ะน้องๆเลยแล้วกัน
น้องเลยคะแต่ละคน
ครับ
ดิวชุนก่อนเลยค่ะ
เอานิวก่อน
ถามถามว่าอะไรนะครับ
ได้มาเลือกรับ
นี่แหละคือนิวสุด
ได้มาร่วมโปรเจกต์
การ
อ๋อ
มาเล่นเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
นี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ได้รับบทซันนะครับ ในเรื่องนี้ก็ผมอ่านนิยายมาก่อน ก็รู้สึกว่าแบบนิยายเขาทำดีมากแล้วแบบ แล้วผมได้รับเป็นบทซันก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับผม ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผม
แบงค์
แบงค์คะ
ครับผมก็เหมือนกันครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณพี่ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็เห็นถึงความเอ่อตั้งใจของทีมงานแล้วก็น้องๆมากๆครับ ส่วนตัวผมเองก็เอ่อได้เห็นได้คุยกับพี่เนาะแล้วก็คุยกับพี่ต้นนะครับ ก็ได้รู้มาว่าอันนิยายเรื่องนี้แบบ เอ็น ซี หนักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนแรกผมก็มีชั่งชั่งใจอยู่ครับ แต่พอได้คุยคุยกันแล้วก็สสบายใจได้ครับ พร้อมใจที่อยู่ครับ แล้วก็ตั้งใจทำงานก็ผมก็ทุ่มสุดฝีมือเหมือนกันเพื่อเพื่อให้ผลงานมันออกมาดีนะครับ แล้วน้องๆเองก็แบบตั้งใจมากๆนะครับ พี่ๆทีมงานก็ตั้งใจมากๆ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับผมเพียงสบตาก็อยากให้ทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า จากที่ผมดูแล้วผมคิดว่ามันดีจริง ๆ ครับ ผมอยากให้ทุกคนได้ได้ลองได้ชมเหมือนกันนะครับ
โฟค่ะ
ก็ก่อนก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ที่เห็นอะไรในตัวโฟก็ชวนผมมาเล่นแล้วก็ขอบคุณเจมเจมด้วยก็ได้ที่ได้มาพูดกันก็รู้สึกว่าเราจูนกันค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ที่ได้รับบทจอห์นนี่ก็ค่อนข้างท้าทายครับ เพราะว่ามันค่อนข้างห่างกับตัวโฟกพอสมควรครับ ด้วย character หรือว่าอะไรต่างๆด้วย ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ
เจมเจมส์ค่ะ
ก็เหมือนกันครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่ให้โอกาสผมครับได้ พัฒนาตัวเองครับ แล้วก็แรกๆผมบอกตามตรงว่าผมกดดันมาก แต่ด้วยความกดดันที่ผมเข้ามาทำงาน แต่พอมีผู้ใหญ่ที่ใจดี แล้วก็มีพี่ๆทุกคนที่คอย support มาตลอดเนี่ยทำให้รู้สึกว่าการทำงานช่วงหลังๆมันเป็นมากกว่าการทำงานไปแล้ว มันกลายเป็นความอบอุ่น แล้วก็เหมือนเราอยู่ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งไปแล้วครับ ก็ตั้งใจทุกคนตั้งใจมากกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆครับผม
คุณน้อยครับฝากซีรีส์เรื่องนี้เป็นตัวแทนนิดนึงค่ะ
ก็
ในฐานะผู้จัด
ก็ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นเป็นเรื่องแรกเลยของของตัวน้อยเองในฐานะเอ่อเป็นผู้จัดนะคะปกติทำธุรกิจเรื่องของน้ำมันอุตสาหกรรม ซึ่งมันจะคนละเรื่องกันเลยกับเรื่องของตัวซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็คือเราตั้งใจมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมผู้บริหารหรือว่านักแสดงหรือผู้กำกับนะคะทุกคนคือตั้งใจในทำเรื่องนี้อย่างมากนะคะก็ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นทางช่องของ จี เอ็ม Grammy นะคะที่ให้โอกาสเราที่ได้ได้ไปฉายในตัวช่องด้วยนะคะก็ ผู้สนับสนุนทุกๆที่ทุกๆเจ้านะที่เราอาจจะยังพูดได้ไม่ไม่ทั้งหมดนะคะขอบคุณแล้วก็ฝากซีรีส์นี้ด้วยฝากน้องๆทุกคนไว้ด้วยนะคะก็ หวังว่าจะ ติดตามนะคะขอบคุณนะ
โอเค เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณคร
โอเค insert ไหมคะ
ั บ
สวัสดีค่ะ โอเค